สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์แล้วนะครับ ซี วาย เอ ย่อมาจากคำว่า Cover Your Ass คำคำนี้เนี่ยถูกพูดถึงมากในตะวันตกนะครับ เป็น culture รูปแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ ถ้าจะแปลเป็นไทยเอาตรงๆเลยก็น่าจะแปลว่าเป็นวัฒนธรรมแบบเอาตัวรอด ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันคงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ในประเทศไทย Cover Your Ass หรือ ซี วาย เอ Culture เนี่ย เราก็พบอยู่ในองค์กร บ้านเราเนี่ยแหละครับ พอสมควรเหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือว่าคนในองค์กรเนี่ยไม่ได้เน้นไปที่ผลลัพธ์ของงาน แต่กลับเน้นไปเรื่องของการทำยังไงก็แล้วแต่ทำให้ตัวเองไม่ถูกตำหนิ ไม่ถูกลงโทษ เป็นวัฒนธรรมองค์กรแบบกลัวผิด ซึ่งเราในฐานะที่เป็นบริษัทที่ปรึกษาและทำงานกับลูกค้า หรือองค์กรที่ไม่ใช่ลูกค้าก็ตามเนี่ยนะครับ เราพบเจอค่อนข้างเยอะพอสมควร ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่า ซี วาย เอ เนี่ยเกิดขึ้นในองค์กรที่คนขี้เกียจหรือเปล่า อาจจะใช่และก็อาจจะไม่ใช่ แล้วจริงๆแล้วอาจจะเป็นในทางที่ไม่ใช่ด้วยซ้ำไป เพราะว่า คนที่ต้องทำ อะไรเพื่อที่จะเอาตัวรอด หรือเน้นไปที่การปกป้องตัวเองไม่ให้โดนตำหนิ และไม่ผิดเนี่ย บางครั้งอาจจะต้องทำงานหนักด้วยซ้ำไปนะครับ แต่เป็นการขยันหรือทำงานหนักแบบผิดที่นั่นเอง องค์กรไม่ได้ผลลัพธ์อะไรจากมัน ซึ่งอาจจะไม่มีใครวินเลยก็ได้ครับในสถานการณ์แบบนี้ แล้วถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ มันจะกัดกร่อนองค์กรของท่านจากข้างในไปสู่ข้างนอก โดยเฉพาะยุคสมัยที่พลวัตของการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วมันว่องไวขนาดนี้นะครับ ซี วาย เอ เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันเกิดในองค์กรของเรา เราสังเกตได้จากอย่างเช่น คนเริ่มทำอะไรกันเหนียวกันมากขึ้น กันเหนียวในที่นี้เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เหมือนทำอะไรแบบเผื่อไว้ก่อน หรือว่ามีแผนสำรองอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดี แต่คุณเคยเห็นไหมครับว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนส่งอีเมลแล้ว ซี ซี ทุกคนในองค์กรเลย หรือ ซี ซี คนเต็มไปหมดเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรแล้วเนี่ย แล้วมีบางคนไม่รับรู้รับทราบเนี่ย เขาเองจะเป็นคนที่ถูกตำหนิ หรือถูกลงโทษนั่นเอง หรือเราจะได้ยินคำบางคำ ซึ่งตอนแรกเนี่ยดูเหมือนดีนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นซิมตอมของวิธีคิดบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ตามที่ผมได้เรียนไปแล้วในคราวที่แล้วคำพูดพวกนี้นะฮะ เราจะได้ยินอยู่ในที่ประชุม ถูกไหมฮะ เขากำลังจะบอกว่าเขาพูดไปคราวที่แล้วแล้วนะ อย่ามาว่าฉันนะ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาด หรือเราจะได้ยินว่าเราต้อง document เอาไว้ เราต้องเก็บหลักฐานไว้ เราจะได้ยินคำแบบนี้เยอะๆในองค์กรเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อย ถ้ามันเยอะนะฮะ มันน่าจะเป็นสัญญาณของ ซี วาย เอ ได้ครับ หรือบางครั้งเราจะได้ยินการที่เราพูดกับทีมของเราเอง หรือพวกพ้องของเรา หรือคนในหน่วยงานของเราว่า อันนี้ไม่ใช่งานของเรา หรือเราจะเห็น ผู้นำขององค์กร ผู้นำของหน่วยงานเนี่ยปกป้องตัวเองอยู่สม่ำเสมอ หรือองค์กรที่ความคิดสร้างสรรค์ไม่ค่อยเกิด ไม่ค่อยมีใครกล้าแสดงไอเดียทำอะไรปลอดภัยไว้ก่อน พอให้นำเสนอความเห็นต่างๆ เงียบไม่มีใครพูดอะไร เพราะอะไร เพราะกลัวผิด กลัวถูกตำหนิ พวกนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่เราพอมองเห็นได้ว่า ซี วาย เอ กำลังเกิดขึ้น แล้วความเป็นไปได้ที่ ซี วาย เอ มันเกิดขึ้นนะมันเกิดจากอะไรครับ อันแรกเลยองค์กรที่ใช้การลงโทษ ใช้ stick มากกว่าแครอท ความผิดหมายถึงความผิดพลาดส่วนบุคคล ไม่ใช่ความผิดพลาดของทีม ไม่มีพื้นที่ให้เรียนรู้ให้ทดลอง ผิดก็คือผิดเลย อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือสอง อาจจะเกิดจากการที่ไม่มีพื้นที่ปลอดภัย ในเชิงจิตวิทยานะครับ psychological safety มากพอ รู้สึกว่าพูดไปก็โดน พูดไปก็ไม่ปลอดภัย หรือเราไป reward หรือให้รางวัลคนที่ไม่พลาด นะฮะ หรือคนที่คนที่ไม่มีอะไรบกพร่องเลย แทนที่จะให้รางวัลคนที่สร้าง impact คนก็เลยเลือกที่จะเล่นเกมไม่เสี่ยง เท่ากับไม่เจ็บนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือองค์กรที่มีความซับซ้อนในเชิงโครงสร้างมากเกินไป อย่างเช่น องค์กรที่มีลำดับขั้นการบังคับบัญชาที่ซับซ้อนนะฮะ มีหลายขั้นหลายลำดับ ต้องมีเอกสาร ต้องมีขั้นตอน ต้องมีกระบวนการมากมายพวกนี้เนี่ย เพราะมันเป็นช่องทางในการปกป้องตัวเอง ต้องเซ็นเอกสารรับรู้รับทราบอะไรต่างๆ พวกนี้นะฮะ อันนี้เป็นเป็นสัญญาณทั้งสิ้นเลย จนบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่สำหรับผมแล้วยืนยันว่านี่คือการสร้าง ซี วาย เอ ดีๆ นั่นเอง คุ้นๆไหมฮะพอพูดถึงองค์กรที่มีลักษณะแบบนี้อ่ะแล้วเราจะแก้ยังไง ผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อยมันมีอะครับในทุกๆองค์กรแหละ แต่คราวนี้เรากำลังพูดถึงองค์กรที่มีเรื่องแบบนี้อยู่เป็นกิจวัตรเป็นปกติ จนมันกลายเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง จะแก้ยังไงแบบเป็นระบบ อันแรกเลยนะครับคำนี้เราพูดบ่อยแล้วผมเชื่อว่าท่านคงได้ยินจนเป็นเป็นปกติแล้วนะครับ ก็คือคำว่า psychological safety นั่นเอง ก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้คนรู้สึกว่าความผิดคือการเรียนรู้ คนผิดได้พลาดได้ มีปัญหาเกิดเวทีเรียนรู้จริงจัง การถอดบทเรียนไม่ใช่การหาคนผิดแต่เพียงอย่างเดียว อันที่สองแทนที่จะโฟกัสไปที่ใครผิด เราไปโฟกัสที่แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงก่อน เพราะว่าใครผิดเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อการแก้ปัญหาบ้างแต่ไม่มากนะครับ แต่ถ้าเราไปที่การแก้ปัญหาเลยเนี่ยมันเป็นการบอกในทีมว่าเราเน้นเรื่องนี้มากกว่า ซึ่งแน่นอนไอ้การแก้ปัญหานั้นเนี่ยในที่สุดแล้ว part หนึ่งมันอาจจะต้องมีการระบุขั้นตอนที่ผิดและลิงก์ไปถึงคนที่ผิด อันนี้อาจจะเป็นไปได้ แต่ไม่ใช่เอาเรื่องของใครผิดมาเป็นตัวตั้งต้นนั่นเอง ประการที่สามก็คือผู้นำต้องเป็นเกราะให้กับทีมงาน ไม่ได้เป็นกำแพงนะครับ แต่คำว่าเกราะก็คืออะไรฮะ เอาไว้ปกป้อง ปกป้องใครไม่ใช่ปกป้องตัวเองอย่างเดียว เอาไว้ปกป้องทีมงาน ผู้นำยืนอยู่ข้างหน้า เป็นเกราะกันกระสุนให้กับทีม แต่ถ้ากำแพงเนี่ยมันอยู่ข้างหลัง ก็คือป้องกันพระราชวังหรือตัวฉันเองมากกว่าถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยต้องเป็นเกราะเลยฮะเหมือนกับเวลามีการรบเนี่ยก็จะต้องมีทหารที่จะต้องถือเกราะนำหน้าอ่าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยผู้นำต้องถือเกราะนำหน้าตรงนี้ครับในการปกป้องทีมงานมากกว่า เพราะฉะนั้นความไว้วางใจหรือความรู้สึกปลอดภัยทั้งในเชิงจิตวิทยาแล้วก็ในเชิงของกายภาพก็ตามมันจะเกิดขึ้นครับแล้วเขาจะรู้สึกว่าหัวหน้าปกป้องเขา หัวหน้าปกป้องทีม ไม่ใช่ปกป้องตัวเองอย่างเดียว อันที่สี่ก็คือเราต้อง reward หรือว่ายกย่องให้รางวัลกับคนที่กล้า แต่ไม่ใช่อะไรที่ perfect เวลาเราให้รางวัลเนี่ยไม่ได้ดูว่าใครสมบูรณ์แบบที่สุด ใครผิดน้อยสุด แต่ต้องดูว่าใครกล้าคิดเรื่องใหม่ๆ วิธีการไหนที่ไม่เคยถูกทำมาก่อน ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ชัดเจน อาจจะได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วิธีนี้มันมีวิธีเป็นวิธีที่ดี และมีแนวโน้มที่จะถูกพัฒนาให้ดีกว่านี้ได้ อาจจะนำไปสู่อะไรที่ perfect ในที่สุดได้ แต่วันนี้มันยังไม่ perfect เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะ reward อย่าลืมที่จะชื่นชมคนกลุ่มนี้ด้วยครับ คนที่ลงมือทำแต่มันล้มเหลวเนี่ยเขาก็มีค่า เขาก็คู่ควรกับคำชื่นชมได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ห้าสุดท้ายนะฮะ ถ้าท่านเป็นผู้บริหาร ท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจในองค์กรเนี่ย ท่านควรจะมีส่วนในการออกแบบกระบวนการในการสื่อสารที่เอื้อให้เกิดความไว้วางใจกันและกัน ทำง่ายๆก็คือว่าลดความซับซ้อน เวลามันมีความซับซ้อน มีขั้นตอน มีจำนวนคนมาเกี่ยวข้องมากๆ มันก็ทำให้ช้า แล้วก็ไปสร้างกลไกของการปกป้องตัวเองให้เกิดขึ้นซะเปล่าๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรา shortcut ตรงนี้ เราตัดขั้นตอนตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นลดไอ้กระบวนการ ซี วาย เอ เช่นเดียวกัน เราอาจจะต้องลดการสื่อสารที่ใช้ text ใช้อีเมล ใช้ ไลน์ คุยกัน มาเจอกันแบบ face to face มากขึ้น ใช้ภาษากาย เวลาเห็นมันจะได้เห็นอะไรกันชัดเจนว่าเขาหมายถึงอะไรกันแน่ เพราะถ้าเราสื่อสารด้วย text อะไรสั้นๆ หรืออะไรที่ต้องพิมพ์เนี่ย ไอการกระบวนการปกป้องตัวเองมันจะเกิดขึ้นมากกว่า หรือผู้นำบางคนอาจจะบอกทำหนังสือมาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมาเห็นไหมท่านติดอะไรที่เป็นแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คนต้องรู้สึกว่าไอ้การทำลายลักษณ์อักษรการทำเขียนหนังสือเนี่ยมันเป็น document ในการที่จะรับประกันว่าเขาจะไม่มีปัญหา จะเป็นภูมิคุ้มกันจะเป็นยันกันผีให้เขาฟังเหมือนดูดีครับ แต่มันเป็นการสร้างวัฒนธรรม ซี วาย เอ ให้เกิดขึ้นในองค์กรครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจากการปกป้องตัวเองมาปกป้องกันและกันดีกว่า และองค์กรและทุกคนจะได้รับการปกป้องครับ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ